ขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับสินค้าอเนกประสงค์ที่ทั้งสะดวกและใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก เหล็กแข็ง หรือแม้แต่คอนกรีตที่แข็งแกร่ง ดอกสว่านชุดนี้ก็สามารถเจาะได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยความเร็วที่น่าประทับใจ เราขอแนะนำชุดดอกสว่านสี่แฉกอเนกประสงค์ที่กำลังขายดีและได้รับความนิยมสูงในตลาด หัวดอกทำจากโลหะผสมพิเศษที่แข็งและคมเป็นพิเศษ จึงสามารถเจาะได้แทบทุกวัสดุ โดยไม่มีปัญหา จุดสำคัญอยู่ที่หัวดอกสว่าน ถูกออกแบบเป็นฟันเลื่อยแบบสี่แฉกเยื้องศูนย์ มีรอยฟันคม ช่วยให้เจาะได้ลื่น รวดเร็ว ระบายความร้อนได้ดี และให้รอยเจาะที่กลมสวย อย่าเสียเวลาใช้ดอกสว่านแบบเก่าที่เจาะไม่ดี ต้องคอยเติมน้ำให้เย็น ลองใช้ชุดดอกสว่านสุดพิเศษนี้ ที่สามารถเจาะวัสดุได้เกือบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นอิฐ กระเบื้อง หรือหินแข็ง ก็เจาะได้รวดเร็ว เรียบร้อย และได้รอยสวย สามารถเจาะได้ทั้งเหล็ก เหล็กกล้า โลหะ คอนกรีต หินธรรมชาติ กระเบื้อง เซรามิก แก้ว ไม้ และอีกมากมาย รีบสั่งซื้อกันได้เลยครับ สินค้าคุณภาพเยี่ยม ใช้แล้วไม่มีผิดหวังแน่นอน